ยคนสู้ชีวิตจริงๆนะพี่เหมอเนี่ยนะสุดยอดนี่ครับนี่ครับ คนทำนาครับพี่เหมอผมครับรอบที่สองแล้วครับ <laughs> เพิ่งหว่านไปเมื่อวานใช่ไหม
ฮะ
หว่านเมื่อวาน
เอาเลย
หว่านปุ๊บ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  สูบน้ำมดออดหลอด
บายบายจบ
บายบายโจ๊ก
<laughs>
<laughs>
เอ้ย้
โอ ยมีความสุขเหลือเกิน
ไอ้ไอ้ล้อล้อมันก็ไหลแต่มันช้า
เออ
แล้วต้องการเกิดแข่งกันตกมาใหม่อีก
เออเออ
อันนี้ต้องระบายไปก่อนถ้าล้อหาว่าล้อให้มันไหลก็ระบายตามธรรมชาติ
มันมันช้า
แต่ล้อมันเร่งไปเงี้ยมันก็ ไปเร็วขึ้นไง มันจะเร็วขึ้น
<laughs>
เสียตังค์หน่อยแต่ว่าความสะดวก
ช่างหัวมันแท้
ความเร็ว
แต่แต่ไอ้ข้าวที่หว่านนี่ได้แช่ไหม
ฮะ
ข้าวที่หว่านได้แช่ไหม
แค่
แช่ก่อนเลยเหรอ
เออแค่เลยค่ะ
อ๋อ
แค่ถึงสองคืนไปเลย เขาเองเนี่ย มันงอกดีไปขนาดสองคืนลากงอกอะไรงอกมีไม่ออกพูดไม่ออก
เออ เออ รอ
เออพอพูดไม่ออกก็เสียเวลาดิ
เออ โอ้ย
ค่อยๆทำแล้วเขาเขาตาก ตากให้รากมันยุบ
ครับครับ
เพื่อเพื่อเพื่อมันจะได้ ออกง่ายๆเออเลยเลยเลยเป็นการลำบาก
ครับ
ของมันจะง่ายอยู่แล้ว
<laughs>